วันนี้เรามาดูวิธีการ เติมน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับ น้ำกลั่นแบตเตอรี่มอไซค์ครับ แบตเตอรี่เล็กครับ ครับเรามาดูกันครับ แบตเตอรี่นี้มันต้องเป็นเป็นแบบนี้ครับ มันจะเปิดฝาออกมาแล้วจะเป็นรู เห็นไหมเป็นรูเลย แบบนี้ ตัวนี้ นะครับ ไอไอตัวบางบางบางรุ่นจะเป็นยาวมาอย่างนี้เลย บางรุ่นก็จะเป็นแบบนี้แต่มันจะไม่มีฝาปิดแบบนี้ ฝาปิดด้านในมันจะเป็นแบบนี้คือยี่ห้อนี้ มันจะเติมไม่ได้ต้องแกะฝาออกตัวนี้อันนี้เราไม่ต้องแกะฝาออกครับแบบนี้ ดูนะครับ ดูฝามันถ้าถ้าฝาเห็นฝาแบบเนี้ย ไม่ต้องแกะฝานะครับไม่ต้องแกะฝา ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ยี่ห้อนี้ ไม่ต้องแกะฝามันจะมันจะเติมได้เลย ดูครับวิธีเติม เรากะเราคำนวณเลยเส้นตรงเลยตรงนี้ ขีดมาเลยก็ได้กะเลยข้างในมันจะมีอยู่หกรูครับแบตเตอรี่ อันนี้คือรอยรอยเติมไปแล้วทีหนึ่งครับเติมไปแล้วทีหนึ่ง แล้วปิด วิธีเติมนะครับดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะก่อน เจาะเลยครับเจาะเข้าไปละหนึ่งรู เจาะไว้เลยเรียงไว้เลยก็ได้สองรูอันนี้ปิดทีหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย อันนี้เราปิดไปแล้วทีหนึ่งเจาะไปเลย สามรู สี่รู ห้ารู หกรูนะหกรูแล้วครับอันนี้น้ำกลั่นนะครับ น้ำกลั่นซื้อมาทีนี้ขวดมันรั่วก็เลยใส่ขวดนี้ไว้ แล้วก็กะเอาเลยครับ อันนี้อันนี้เติมครั้งที่สองนะครับตัวนี้ อันนี้เสียบลงไปเลยนะ รูมันน่าจะเฉียงมาด้านนี้ เนี่ย เข้าละตรงเลยตรงรูเลยนะปล่อยน้ำเข้าไปแล้วครับ อันละอันละเข็มพอ นะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันตรงไม่ตรงเราก็ลอง เสียแบตเตอรี่สักลูกหนึ่งก่อนเปิดดูเลยว่ามันเหมือนกันไหม จะง่ายกว่า นะ อันนี้มัน เคยทำไปแล้วอันที่ครั้งเติมครั้งนึงเนี่ยเข้าตรงละ นี่รูที่สองครับ รูที่สอง วิธีเติมแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แบบนี้ไม่ต้องแกะนะครับจะง่าย อันนี้เข้าพอดีเลยกับเข็มเลย หกครบครับ ปิดเข็มก่อนครับอันตราย ทีนี้เรา เอาพลาสติกตัวนี้ก็ได้นะ ปิดเลย หยดลงไปเลยไฟจุด นะเรียบร้อย ไม่รั่วนะครับ เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ว ถ้ากลัวมันรั่วก็อย่าเจาะรูใหญ่อะ ถ้าเจาะรูใหญ่แล้วมันโอกาสรั่วมันก็มี ทีนี้หรือเอาเอาโฟมเบนซินลงก็ได้มีกาวอะไรก็ใส่ลงไปได้แต่ตัวนี้ก็ง่ายไม่ต้องไปซื้อ นะครับ อันนี้เจาะรอบรอบที่สองแล้วแบตลูกนี้ ทีนี้ก็เราก็ไปชาร์จไปอัดไฟแล้วมาใส่ ครับ อันนี้แบตจะมาอัดไฟให้ดูครับจะชาร์จไฟให้ดู ชาร์จไฟก่อนเดี๋ยวจะไปลองในรถดู ครับ เราใส่น้ำกลั่นเข้าไปแล้วเราก็มาอัดไฟสักสิบยี่สิบนาทีนะครับถ้าเครื่องใหญ่ก็แป๊บเดียว สิบนาทีก็ได้แล้วเร่งเอา อันนี้เครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอได้อยู่ อืมมันไม่ได้ชาร์จนานแล้ว เครื่องนี้ ไม่ได้ชาร์จนานก็ ไม่ทำงานค่อยทำงานเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปใส่รถทีนี้ ครบสิบนาทีแล้วนะครับ ลองดูว่ามันจะติดไหม ไป ใส่เข้าไป จะได้ปะ ต้องสตาร์ทขาก่อนอันที่แรกไฟมันใหม่ แบตเตอรี่มันเก่าจัดตัวนี้ สตาร์ทขาแล้วค่อย แบตเตอรี่ยามาฮ่านะ โอเคใช้ได้ครับ เนี่ย นี่แหละวิธีเติมน้ำกลั่นมอไซค์ แบบง่ายๆครับทำเองได้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำแบบของยี่ห้อ ของยี่ห้อนี้ให้ดูครับว่าจะทำยังไงวิธีปิดฝาเปิดฝาจะจะทำง่าย ในคลิปครั้งต่อๆไปครับเดี๋ยวจะทำให้พี่น้องดู ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ปิดก่อนไหม
ปิดเลยเลย เนี่ยยังจะหาอยู่แต่ว่าปิดไหม
เอาไง
ปิดปิดคลิปไง
<laughs> ครับ <laughs> ครับยังไงก็ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ